แกเมื่อกี้ว่ากูจะถามอะไรเพราะกูถามไปหมดแล้ว อ่ะน้องกันเริ่มนะเป็นยังไงบ้างครับกับซีนลงในแก้วไวน์
อ่าก็ที่จริงก็เป็นเอ่อช่วยๆกันคิดกับเอ่อพี่ๆที่ทีมที่คิดคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับก็ที่จริงก็เป็นช่วงช่วงหนึ่งของคอนเสิร์ตก็ให้มีอะไรหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยให้ดูมีอะไรหน่อย
โอ้ยฝั่งโน้น อืมอันนี้เป็นสิ่งที่เรานำเสนอแล้วมันผ่านใช่ไหม
ใช่ที่จริงเราก็ลองเสนอไปว่ามันมีอะไรแบบนี้นะเราเคยเห็นหรือว่าเราเราจะเอามาอยู่บนคอนเสิร์ตไหมเขาก็ลองไปลองไปเรียงมาให้ว่าควรอยู่ใน part ไหนอะไรเงี้ยใช่
เออความยากง่ายมันยังไงบ้างเพราะมันต้องมีเลื้อยต้องมีแบบ
เอาจริงๆก็ พี่เขาสอนท่ามาที่จริงมีเยอะกว่านี้
ทำไมเราตัดจบเหรอ
แต่เราก็ลืมลืมลืมบ้างเพราะตอนนั้นมันก็มีหลายๆอย่างที่เราคิดในหัวทั้งท่าต้องวิ่งไปเปลี่ยนชุดทั้งนู่นทั้งนี่เราก็เอา feel เราตอนนั้นเลยว่ามันจะไปยังไงได้อะไรเงี้ยใช่ครับ
อืมมันต้องขนาดไหนหมายถึง มันต้องแบบ
ที่จริงมันก็จะมีเก็บลายนู่นนี่นั่นเพิ่มนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เราก็ลืมลืมใช่
ลืม
น่าจะเป็นโชว์ที่เซ็กซี่ที่สุดตั้งแต่ทำมาเลย
เออ
เหรอ
ตั้งแต่เป็นกันอรรถพันธ์
จริงเหรอก็ไม่รู้มันก็ไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนั้นมันก็ไม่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  <laughs> ครับ
มันเป็นมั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 นตอนที่มันตอนไอ้หนา run through มันมีเขินไหมหรือว่ามีแบบว่า
ครับ
มันขนาดนี้เลยหรือว่ามันต้องขนาดนี้ไหมหรือว่ายังไง
ก็ไม่ไม่ไม่ได้เขินขนาดนั้นแต่ที่จริงแก้วอ่ะที่จริงแก้วเนี่ยต้องอยู่ด้านหลังด้วยนะเพราะว่าพี่เขาอะจะไม่ให้เอามาข้างหน้าเพราะว่ามันแคบมากแต่ว่าพี่นิวอ่ะก็พูดว่าไม่ได้
ยังไง เรื่องมันออกมาเหรอ
ต้องเลื่อนออกมาไม่งั้นมันแก้วเอามาจะจบเลยมันจะไม่เห็นเลยน้องกันจะไม่นี่พี่นิวเขาเป็นคนจัดการหมดเลยเรื่องการแบบว่าย้าย
อ่า
blocking ทำนู่นทำนี่ใช่พี่นิว
อ๋ออืม แล้วตอนน้องกันขึ้นไปลองคิดว่าแก้วมันแข็งแรงพอไหมหรือว่ามัน
ก็แข็งแรงแต่พอมันไปอยู่ข้างหน้ามันก็หมิ่นขอบเวทีมากถ้ามันตกเพราะมันเป็นล้อด้วยครับ
อ่าอ่า
แล้วคือพี่ๆแดนเซอร์เขาต้องเข็นเพื่อมาให้อยู่ตรงบล็อกแล้ว
ซึ่งถ้ามันกระชอกไปมันก็
ถ้ามันเอียงไปข้างหน้าคือเราตกเวทีได้เลย
ก็คือกันอรรถพันธ์ก็คือจะ
ใช่น่าจะกลิ้งไปอยู่ตรงตรงตรงแคทวอล์กที่เขาเดินไปข้างหน้า
ก็จะไม่ไม่น่าจะอยู่เม็ดเล่สุดท้ายแล้วเออ
<laughs> ใช่ครับแต่ก็ทุกอย่างก็
เออ
safe ครับช่วยๆกัน
พี่สองคนเขาช่วยเราขนาดไหน
พี่
นิว
นิวใช่ไหมครับนิวพี่นิวก็พี่นิวเขาก็ช่วยเรื่องไอ้เนี้ยครับเรื่อง blocking ว่าควรจะทำนู่นที่ไงส่วนคิดก็จะช่วยเป็นคนตอนที่มันต้องเร็วมากคิดแล้วจะช่วยเราลงจากแก้วอะไรเงี้ยเพราะพี่ๆแดนเซอร์เขาต้องรีบกลับเข้าไปคืนเข้าไปอะไรเงี้ยก็จะเป็นคิดที่คอยแบบช่วยพยุงลงมา
อืมอืม เออ เออเพราะอย่างหลายคนสงสัยว่าวายอ่ะมันคือจริงหรือว่ามันเป็น mock up
เอาจริงๆตอนซ้อมอ่ะตอน run through อ่ะเพราะกันอ่ะบอกว่าไม่ต้องราดเพราะว่ากลัวหนาว
จริงเหรอเออเออ
ใช่กันบอกว่าอย่าเพิ่งราดเดี๋ยวค่อยราดวันจริงเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเทออกมาเป็นสีขาวเป็นน้ำเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบว่าเป็นไวน์หรือเป็นสีแดงอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแต่ที่จริงมันคือสีแดงกันว่าน่าจะเป็นสีผสมอาหารหรืออะไรที่เขาผสมไว้อะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่ะ ซึ่งมันคือสีแดง อ่ะ อ้าวแล้วแล้วพอหลังจากโชว์เสร็จแล้วกันไปล้างตัวยังไงอ่ะ
ไม่ได้ล้างเช็ดตัวอย่างเดียว
แล้วก็หนึบหนึบหนับๆอย่างนั้นนะ
ใช่ มันไม่เหนียวเลยครับมันเหมือนแค่ผสมไว้แบบใช่ไปแค่เป็นสีเฉยๆมันไม่เหนียวเลยใช่เราก็รีบเช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็ใส่เสื้อผ้าเลยใช่
เออเป็นยังไงบ้างการรู้สึกไงบ้างวันในกลับมาใน part ของโชว์ศรรามน้ำเพชร
ครับก็เป็นอะไรที่ ใหม่ตอนเด็กๆเราเคยดูเราเคยเห็นอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยมาร้องที่จริงเขามีบทร้องมาให้กันแต่กันก็บอกว่ากันร้องแค่นี้นะกันขนาดแค่นี้ของกันอะ
อ่ะ
so อะไรผมชื่อกันกันอะท่องตลอดเลยอะกันท่องกันกลัวลืมว่ามันต้องเป็นยังไงแต่คนอื่นเขาจะท่องกันเยอะมากใช่
เพราะเขาบอกว่าในบรรดาหกคนมีการคนเดียวที่กังวลมากที่
ใช่กันวงกันวงว่ากันกลัวแบบร้องไม่ได้แล้วมันต้องยังไงมันต้องเอออันนี้ผมชื่ออันนี้ใช่ไหมครับอะไรเงี้ยแต่มันสั้นมากนะแต่กันก็คิดใช่
อ่าใช่ใช่ ก็คือตัดจบไปเลยว่าผมชื่อกันอรรถพันธ์
ใช่แล้วก็กันก็เนี่ยแหละขำด้วย
เออ
เห็นว่าแค่ตอนหันนะกันได้ยินเสียงใครขึ้นมากันก็ขำแล้วอะกันก็ไม่เออก็เลยหันมา
อ่ะ
แค่ประโยคนั้นนะท่องอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็ท่องตลอดเลยครับ ก็ท่องอยู่ในห้องห้องซ้อมก็ผมชื่ออะไรอย่างเงี้ยผมชื่ออะไรอย่างเงี้ย
มันมันมันยัง แสดงว่าสิ่งที่เขาพูดว่าการก่อนขึ้นเวทีก็คือการนั่งยกมือไหว้พนมมือ
พนมมืออยู่นะกระจก
อ๋อหน้ากระจกคือซ้อมอยู่ที่ตึกตอนซ้อม
อ้าวพี่
ไม่ได้ไข่ไม่ได้ไข่
มันก็จะ ตอนแรกจะลำด้วยตอนแรกจะหันมาลำแต่พอเอาเข้าจริงมันทำอะไรไม่ได้เลยมันก็
อ่า
หันไปอย่างเงี้ยใช่
อ๋อไม่ใช่บนใช่ไหมหรือว่าคุยกับแม่ซื้อหน้ากระจก
ไม่ไม่เราเราซ้อมว่าเราจะผมยังไงดีเราทำท่าเพราะเราก็คิดท่าเองไงแต่ละคนเขาคิดกันออกมาเองอะไรเงี้ยว่าทำยังไงใช่
อ๋อ อ๋อเออแล้วเป็นไงบ้างพอเขาพอตัดไปปุ๊บมันกั้นขำนะเพราะว่าเราจะ หันหลังตลอดเวลา
ใช่เราหันหลังแล้วเราก็พอเราได้ยินเสียงเราพอมันใกล้เราอ่ะมันก็จะลุ้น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 แล้วตอนนั้นเราก็จะออกไปว่าผมชื่อให้ได้แต่ว่าพอเอาเข้า
โอ้ชื่อ
พอเอาเข้าจริงก็ก็พอทำได้อยู่
อืมเพราะอยากฟังออฟพูดออฟบอกว่าออฟเป็นคนยกหู หมายถึงไปดิวมาเอง
ครับ ใช่ปะปีเป็นคนไปดิวเพราะปะปีเป็นคนพูดว่าหรือเราต้องมีแบบมีลิเกคณะแบบว่าสอนรามไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืมอืมคือก็เลยไปดิวมาเองแล้วเขาก็มา
ใช่ครับ
ตอนแรกคิดไหมว่าเขาจะมาเอง
ก็คิดเพราะว่าปะปีเป็นคนบอกว่าจะไปเอาเอออยากให้สอนรามมาอยากให้แบบว่าคนในคณะด้วยมีคนไหนที่แบบสามารถจะแบบว่าเล่นกับเรานู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ยใช่
อ่า อ่าอ่าการรู้ใช่ไหมครับว่าการที่เอาเขาเข้ามาแล้วเขาสูญเสียเป็นล้าน
อุ้ยไม่รู้อะแต่กันรู้ว่าคิวคิวงานเขาว่าแน่นมาก
วันนั้นมันแน่นมากเลย
ใช่ตั้งแต่ซ้อมแล้วครับคือเราเขามาซ้อมแล้วกับเราที่ตึกอ่ะเขาก็ออกไปทำงานต่อทุกครั้งไม่มีวันไหนที่เขาไม่ทำงานเลย
อ่า อ่า อ่าแต่เขาบอกว่าพอเขามาพี่ออฟบอกว่าเขาต้องยกคิวเพื่อที่จะมาอยู่บนเวทีของเราตั้งแต่เช้ายัน
ใช่ อ่าน่าน่าน่าจะใช่น่าจะมันก็หลายงานเพราะว่าจากเสร็จเราเขาก็ไปอีก
จบ เอาเหรอเอาใช่
ใช่เขาก็ไปทำงานอีกอะไรเงี้ย
เออเป็นไงบ้างกับมันความอลังการของหกคนครั้งนี้
ครับก็ครั้งนี้ก็สนุกครับถือว่าเราได้ทำอะไรแบบว่าหลากหลายมากขึ้นได้เล่นลิเกได้เอาพี่ๆที่อยู่ในค่ายอะไรอย่างเงี้ยก็มาเล่นกับเราไปจอยกับเราเพราะเราอะเวลาเราอยู่กับพี่เขาเรารู้สึกสนุกแล้วก็ enjoy เราอยากให้ทุกคนที่ได้มาดูเอ่อพีเบก้าเนี่ยได้เห็นว่าเออพนักงาน จี เอ็ม ที วี แต่ละคนเนี่ยแบบว่าเออมีความสามารถมีความสร้างสรรค์มีความคิดสร้างสรรค์ขนาดไหนอะไรเงี้ยครับใช่
มีความสามารถ ด้วยความที่การการชอบ part ไหน
กันชอบ part ไหนเหรอ
ในฐานะคนดูอ่ะถ้าไม่ในฐานะการอรรถพันธ์
กันอะเอาเอาจริงๆวันที่ซ้อมวันแรกกันสนุกมากอันนี้เป็นเรื่องที่กันกังวลมากเหมือนกัน
ว่า
ว่าแบบว่ากลัวมันจะไม่
มันไม่สนุก
ไม่สนุกไหมเพราะ
กลัวคิดไปเองว่าฉันสนุกคนเดียว
เออเพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเราซ้อมหลายรอบเรารู้แล้วว่าคนนี้จะเล่นอะไรคนนั้นจะทำอะไรเราก็เลยเครียดวัน
อ่า
run through ก็สนุกจริงไหมอ่ะมันจะยังไงคนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเครียดอยู่เลยแต่แต่พอมาวันจริงเราได้ยินเสียงคนขำได้แบบว่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึก joy ไปกับมันอีกครั้ง
ตอนตอนนั้นตอนซ้อมอ่ะการกังวลใคร
ไม่ได้กังวล
ห้าคนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีกังวลใครนะเพราะทุกคนอ่ะดูช่วยกันให้แบบว่า part ลิเก part ประกวดเออนางนพมาศเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีอะไรเงี้ยแต่เราแค่รู้สึกว่าพอเราซ้อมกันมาบ่อยๆมันจะมีความคิดว่าเออมันจะสนุกไหมเพราะว่าตอนที่อันเนี้ยมันไม่สนุกเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเออเพราะเรารู้สึกว่าพอเราซ้อมหลายๆรอบอ่ะ
เออ มันชินชา
ห้าวันเออมันชินมันเริ่มแบบเฮ้ยมันจะสนุกไหมวะอะไรเงี้ย
และกังวลใครที่มันจะ improvise สุด
กังวลใครที่จะ improvise สุด
หรือว่าเราเอง
เราไม่ค่อยพูดอยู่แล้วไง
<laughs> ใคร improvise สุดที่รู้สึกว่าเอาอีกแล้วนะ
ไม่รู้อะก็แต่ว่าทุกคนกันว่าทุกคนเขาก็มีช่อง improvise ของตัวเองอะไรเงี้ยใช่
อืมและกังวลนิวมะกังวลอาการนิวมะ
พี่นิวแต่พี่นิวสู้มากๆบอกเลยตั้งแต่วันที่เอ่อวันแรกๆเขาก็จะมีช่วงไปหาหมอบ่อยหน่อยอะไรเงี้ยครับเขาเขาไปหาหมอเขาก็ตอนซ้อมเนี่ยเขาก็เอาเหมือนเราก่อนวันนั้นที่พี่นิวไม่มาเราก็เอาให้คนที่เป็น stand-in พี่นิวเนี่ยมาใส่อีนาฬิกาที่วัด heart rate อะไรเงี้ยครับมาซ้อมว่าทำแบบนี้ได้ไหมแล้วก็เช็ค
อ่าเป็น hard อ่ะ
เช็คพี่คนที่เป็น stand-in ว่า heart rate ขึ้นประมาณเท่าไหร่ว่าพี่นิวจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยพอพอหมอเริ่มบอกว่าอาการดีขึ้นพี่นิวก็เริ่มกลับมาซ้อมแต่ว่าตอนซ้อมก็ใส่ตลอดนาฬิกาก็เช็คตลอดอะไรเงี้ย
อืม อ่ะสุดท้ายแล้วกันพอนบนเวทีพูดว่าปีหน้าอยากจัดอีกอยากให้เป็น festival ทุกๆปีงานประจำปีของ จี เอ็ม ที วี การคิดว่ามันมันทิศทางเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้ามีโอกาสก็ถ้ามีอีกก็รู้สึกว่าก็ joy ดีครับรู้สึกว่าได้สนุกกับตรงนี้แล้วก็ได้ได้เจอแฟนๆเยอะด้วยอะไรเงี้ยก็ บอกไว้ก็ถ้ามีนะก็อยากให้มีอีกใช่แต่ก็อาจจะธีมเปลี่ยนไปหรือเราจัดเป็นแบบ กึ่งแบบ ปาร์ตี้ไปด้วยเลยที่แบบที่จริงไม่อยาก
อ๋อเขาทางอ่ะ
ที่จริงไม่อยากให้เอาจริงๆพอไปคอนเสิร์ตเลยอยากแฟนๆชอบนั่งเก้าอี้อะไรเงี้ยใช่อยากให้เขา joy ๆเออเอาเก้าอี้บัตรยืนอย่างเดียว
อ๋ออยากให้จอยๆกันเหรอ อ๋อ อ๋ออยากให้จอยๆกันมา
แล้วเดี๋ยวเราคัดแต่เพลงแบบเต้นๆมาอย่างเดียวเลย
แป๊บหนึ่งเพลงเต้นแล้วศิลปินหกคนอ่ะ
ก็ต้องทำให้ได้ไม่แน่เราก็เปลี่ยนแค่ blocking
อ๋อให้ทำใจไปเลยว่าแค่เก้าเก้าชิดเก้า
โอเคเก้าชิดเก้าชิดไม่แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเราพวกเราต้องทำให้ได้ใช่
อ่าแสดงว่ามีมีมีแผนนะว่าปีหน้าอาจจะจัดเป็น
อุ้ย
festival หมายถึงสมมติ
ไม่ได้มีแต่ว่าถ้ามีก็อยากให้เป็น feel ประมาณนั้นอะไรเงี้ย
เรื่องไปยัง บัตรยืนอย่างเดียว
เป็นบัตรยืนอย่างเดียวมาจอยกันอย่างเดียว
ซึ่งศิลปินนั่ง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ส่งเรื่องใครเลยเพิ่งคิดตอนนี้เลย
อ่า
ใช่ครับ
รับเรื่อง
โอเคขอบคุณค่ะ
นะครับครับ
แต่มันนานมากเลยนะ